สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะพี่โพนี่จะพาเพื่อนมารับ badge ใน EVENT The Hunt First Edition นะคะ อันนี้จะเป็นแมป My Hello Kitty Cafe นั่นเอง ซึ่งทางด้านหน้าตัวแมปนะคะเขามีบอกเลยวิธีการรับ badge อันนี้นะคะ คือเราเนี่ยจะต้องเสิร์ฟลูกค้านะคะที่คาเฟ่ของเราเนี่ยให้ครบทั้งหมด 100 คนค่ะ จึงจะได้รับ badge นั่นเองนะคะทุกคนในระหว่าง EVENT เท่านั้นนะ ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็น badge นะคะเป็นหน้าตาตัว badge เลย เดี๋ยวพี่โพนี่นะคะจะแปะลิงก์ทั้งแมปนะคะแล้วก็ตัว badge เนี่ยไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะเผื่อเพื่อนๆนะคะแบบ AFK ใช่ไหมแล้วมาดูนะคะว่าตัวเองได้ badge หรือเปล่าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์เข้ามานะคะแล้วสังเกตว่าตัวเองเนี่ยมีติ๊กถูกสีเขียวหรือเปล่านะคะ ได้ที่ตรงนี้ได้เลยนะโอเค เดี๋ยวเข้าไปดูในตัวแมปนะคะว่าจะเป็นยังไงค่ะ ในตัวแมปนะคะทุกคนตรงนี้เนี่ยจะเป็นหน้าตาของคาเฟ่ของเราเลยนั่นเองนะคะสำหรับใครที่เคยเล่นมาก่อนแล้วเนี่ยก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะ ไม่นานเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่เคยเล่นมาก่อนนะ ตัวเกมนะคะเขาจะมีการสอนเราเนี่ยเป็น tutorial นะคะ ไม่ต้องห่วงนะทำเป็นแน่นอนเลย ซึ่งตรงนี้นะคะ ลูกค้าเสิร์ฟยังไงให้ได้ 100 คนนะคะ ตรงนี้เนี่ยสามารถสังเกตได้เลยนะจ๊ะมันจะมีเป็นตัวเลขเนี่ยบอกเราอยู่เลยว่า เวลาที่เราเนี่ยเสิร์ฟไปนะคะจำนวนที่เราเสิร์ฟไปแล้วเนี่ยเสิร์ฟไปแล้วกี่คนเนี่ยจะมีตัวเลขบอกที่ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยจะต้องดูตรงไหนนะ ตรงนี้เนี่ยจะมีป้ายบอกนั่นเองนะคะ สามารถสังเกตได้ที่ตัวเลขตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ ซึ่งตรงนี้นะคะสำหรับการเสิร์ฟก็คือนี้เลยจะมีลูกค้านะคะ เข้ามาที่ตัว map ของเราแบบนี้นั่นเองนะคะทุกคน เราก็กด F นะคะ เพื่อแบบรับลูกค้านะคะ เข้าไปนั่งในที่แล้วแต่ละคนนะคะ ลูกค้าเนี่ยเขาจะสั่งออเดอร์ใช่ไหมเราก็จะต้องให้ NPC นะคะ พวกแบบบอทอะไรแบบนี้นะคะ NPC พวกนี้เนี่ยมาทำให้เรานะคะ หรือว่าเราจะทำเองก็ได้ แล้วก็ไปเสิร์ฟเองนะคะ คิดเงินเองอะไรแบบนี้เนี่ยจำนวนลูกค้าที่เราเสิร์ฟไปนะคะ มันถึงจะขึ้นนั่นเองนะคะทุกคนเป็นประมาณนี้เลยค่ะทุกคนไม่ยากนะจ๊ะลองเข้ามาเล่นกันดูนะ อย่างของพี่โพนี่นะคะ เข้ามาในแบบเนี่ยแป๊บเดียวนะคะ อยู่ๆก็ได้แบชเลยเพราะว่าพี่โพนี่เนี่ยเคยเล่นมาก่อนแล้วนะคะ ก็แบบประมาณไม่เกิน 5 นาทีนะคะ ได้แบชเลยนะคะทุกคนโอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้เลยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเป็น map อะไรนะคะ มารอติดตามชมกันค่ะ บอกเลยว่าแต่ละ map นะคะ รับไม่ยากเลยนะสำหรับ badge นะคะ จะมีแค่บาง map เท่านั้นที่รับ badge ยากหน่อยนะจ๊ะโอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้เลยมาดูกันนะคะรอคลิปหน้าเลยว่าจะเป็นแบชอะไรกันนะบ๊ายบายค่ะ